สวัสดีคุณลูกค้าและ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมวันนี้พบกับจารย์จูพาดูกระบะนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวอีกแล้วนะครับผมตัวกระบะวีโก้หน้าแชมป์นะครับคันนี้เลยนะครับเป็นปี สองพันสิบสาม เครื่อง สองจุดห้า อี นะครับ ไมล์เพียงแค่แสนกว่าๆเดี๋ยวไปดูใกล้ๆนะว่าไมล์แสนเท่าไหร่นะครับ คันนี้ไมล์แสนหกนะครับผมแสนหมื่นหกพันสี่ร้อยกว่ากิโลนะครับบอกเลยว่าปีสิบสามไมล์เท่านี้นะครับผมบอกเลยว่าวิ่งน้อยมากนะครับแล้วก็ลูกค้าดูแลรักษารถมากนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่าดูแลรักษาไงนะครับฟังให้จบคลิปนะครับผมก่อนไปรับชมรับฟังนะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับบอกเลยนะครับ คันนี้ราคาเพียงแค่ สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน นะผ่อน หกพัน ปลายๆนะคันนี้ ผ่อนแค่ หกพัน ปลายๆนะครับได้รถ Vigo Prerunner สวยๆไปใช้เลยนะครับผมอ่ะไปดูกันเลยนะครับผมด้านหน้านะครับผมกระจังหน้านะครับจะเป็นสีเทา ด้านแบบโครเมียมไม่ใช่แบบโครเมียมครับจะเป็นสีเทา แบบเงาๆนะครับผมแล้วก็จะเป็นโครเมียมนะครับผมรอบๆเลยนะครับสภาพสวยๆนะครับ ผมพูดผิดยังไงขออภัยด้วยนะครับผม ยังเป็นเซลล์หัดรีวิวอยู่นะครับ โอเคเรามาดูกันต่อนะครับผมตัวโคมไฟนะครับอาจจะหมองๆนิดนึงเดี๋ยวขัดทำความสะอาดให้นะครับผมก็จะได้เป็นอ่าโคมไฟ multi-reflector นะครับผมก็จะเป็นหลอดฮาโลเจนนะครับมีไฟเลี้ยวในตัวนะครับด้านล่างมีไฟตัดอ่าไฟตัดหมอกแถมมาให้นะครับ ก็ออปชั่นด้านหน้าก็โอเคนะครับครบเลยนะครับจัดเต็มนะครับแล้วก็ด้านหน้าครับตัวจมูกนะครับผมสภาพสวยๆเลยนะครับผม มาฟังสีนะครับผมอ่านี้เดี๋ยวต้องดูนะครับว่าปีสิบสามเขาได้ทำสีมาหรือเปล่าครับแต่การันตีนะครับว่ารถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมกอไม้ตัดต่อตัวรถกับสี อ่าสมุด เล่มหายชำรุดไม่มีอย่างแน่นอนนะครับผมถ้าลูกค้า รับไปนะครับแล้วเจอเช็คศูนย์ประวัติเจอนะครับรับซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเอารถกลับเข้ามาคืนได้เลยนะครับผมยกเลิกสัญญาเลยนะครับผม โอเคมาดูต่อนะครับนี่ถ้ารถชนนะครับสภาพช่องไฟไม่ขนาดนี้นะครับ ช่องไฟจะไม่แนบสนิทขนาดนี้นะครับผมนี่แบบ สภาพสวยๆเลยนะครับผมเดิมๆนะครับแต่ว่า ผมว่าอาจจะมี เรื่องสีเล็กน้อยหรือเปล่าเดี๋ยวต้องไปดูนะครับอันนี้ก็ยังไม่การันตีนะครับตัวล้อนะครับล้อแม็กอลลอยสิบเจ็ดนิ้วนะครับ หกรูนะครับผมเป็นยาง Bridgestone นะครับผมบอกเลยว่ายางดีมากนะครับคันนี้ แต่ ยางสภาพนี้ไม่ไหวแล้วนะครับผมบอกเลยว่าไม่ไหวนะครับ ใครว่าไหวก็ ไหวใครว่าไม่ไหวก็ไม่ไหวแต่ผมว่าไม่ไหวนะครับยางเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้นะครับเป็นปีใหม่ ไปเลยนะครับผมแต่ว่าเป็นยางเปอร์เซ็นต์นะปีใหม่นะครับผม ตัวซุ้มล้อนะครับอ่าน็อตอาจจะขึ้นสนิมเล็กน้อยนะครับผมนี่แต่ข้างด้านในบอกเลยสภาพเดิมๆโครงสร้างเดิมๆตัวถังเดิมๆนะครับไม่มีชนหนักมาแน่นอนนะครับพี่โอเคครับตัวบันไดนะครับสภาพสวยๆเลยนะครับเส้นสายนะครับ คมๆนะครับผมแล้วก็มองขึ้นมาเป็นไฮไลท์นะเป็น วี เอ็น Turbo นะครับผม กระจกข้างโครเมียมนะครับผมมีไฟเลี้ยวในตัวนะครับผม แล้วก็มือจับประตูเป็นโครเมียมนะครับสภาพสวยๆเลยนะครับกระจกแท้เดิมโรงงานโตโยต้านะครับ กระจกนี้ไม่ได้ติดฟิล์มให้นะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะแถมไปให้คุณลูกค้านะบอกบอกมาได้เลยว่าอยากได้ฟิล์มเบอร์อะไรนะบอกมาเลยนะครับผมคิ้วกันสาดติดให้เรียบร้อยนะครับผม มาดูนะครับตตัวประตูนะครับ น็อตไม่เคยถอดยางไม่มีขาดนะครับสภาพเดิมๆนะครับผมนี่สภาพเดิมๆนี่ ยังไม่มีผุพังใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับเม็ดอาร์คสวยๆนะครับ ไม่มีแตกหักนะครับผมตัวนี้จะเป็นผ้านะครับผม กระจกเป็นกระจกพับไฟฟ้าแล้วนะครับผมปรับไฟฟ้านะครับบอกเลยว่า สวยนะครับออปชั่นจัดเต็มนะครับเบาะมาดูตัวเบาะนะเป็นเบาะผ้า เบาะผ้าสวยๆเลยนะครับผมแล้วก็ตัวพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย อ่า multifunction นะครับผม โหบอกเลย ตัว สองจุดห้า อี ออปชั่นก็โอเคเลยนะครับผมไม่ได้ขี้เหร่เลยนะวิทยุเครื่องเสียงแอร์นะครับใช้งานได้ดีเลยนะครับแอร์เป็นแบบ manual นะครับแบบหมุนนะครับมือหมุนเลยนะครับแล้วก็เกียร์นะครับเกียร์ห้า speed นะครับเกียร์ อาร์ อีกหนึ่งเกียร์นะครับผม นี่สภาพเบาะสภาพที่วางของสภาพรถภายใน สวยๆนะครับไฟติดทุกดวงนะครับม่านบังแดดมีให้นะครับ มาดูหัวน็อตดีกว่านี่ หัวน็อตไม่มีแกะเลยนะครับผมไม่มีไขนะครับสภาพสวยเลยนะครับผม นี่หัวน็อตสภาพสวยนะครับ ไม่มีชนแน่นอนนะครับคุณลูกค้าไม่ต้องกลัวยอมแมวนะครับรถมือสองนะครับผม อ่าจะกลัวที่ไหนก็ได้ครับแต่ไว้ใจเพชรยนต์ได้เลยนะครับผมว่าเพชรยนต์ คัดรถคุณภาพให้คุณลูกค้าอย่างแน่นอนนะครับ ตัวแม่แรงนะครับผมตัว อ่าชุดถุงเครื่องมือนะครับหรือว่าจะเป็นยางอะไหล่เรามีให้ครบนะครับผมเม็ดอาร์คต่างๆกระดูกงูนะครับมาดูนะครับสภาพ อ่ะผมไม่แกะดีกว่าแกะยากนะครับเดี๋ยวให้คุณลูกค้ามาดูเองเลยดีกว่านะครับผมแต่บอกเลยเม็ดอาร์คเดิมๆนะครับขนาดน็อตประตูยังเดิมๆเลยนะครับผมบอกเลยว่าคุ้มนะครับได้ไป ผ่อน หกพัน กว่าๆเท่านั้นเองนะ หกพัน กลางๆนะครับรวมหมดทุกอย่างนะครับ จะฟรีดาวได้นะครับคันนี้เครดิตดีฟรีดาวไปเลยนะครับ คุ้มคุ้มนะครับผม เป็นตัว Prerunner สวยๆนะครับบรรจุคนได้เยอะนะครับแล้วแถมเป็นตัว E ด้วยออปชั่นจัดเต็มนะครับผม นี่รถสภาพไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มสวยๆเลยนะครับผม มีไฟเบรกดวงที่สามให้ด้วยนะครับ ให้ดูหัวน็อตนะครับ เม็ดอาร์คนะครับ อ่ะหัวน็อตนี้อาจจะขึ้นสนิมนะครับผม แต่ว่าหัวน็อตพวกนี้นะครับไม่เคยไขเลยไม่เคยถูกไขเลยนะครับสภาพเดิมๆนะครับ ตรงนี้อาจจะขึ้นสนิมเล็กน้อยนะปีสิบสามนะครับก็จะมี ร่องรอยตามการใช้งานนะครับรถมือสองต้องมีบ้างนะครับผม ก็สภาพถือว่าโอเคเลยนะครับผม รถยังอ่าไม่ช้ำนะครับ สภาพสวยๆ ราคาผ่อนถูกนะครับผม แล้วก็ พร้อมใช้งานนะครับ คันนี้แทบไม่จะไม่ต้องเก็บอะไรเพิ่มเลย แค่ติดฟิล์มก็ขับรถ อ่าออกรถไปได้เลยนะครับผม แต่เดี๋ยวผมจะมีของแถมนะครับ ลูกค้าโทรมาคุยก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะมีของแถมต่างหากให้นะครับล้างอ่าล้างขับเคลือบสีสปาเบาะเรามีให้ปกติเลยนะครับผม ลูกค้าอยากได้อะไรลูกค้าโทรมาก่อนนะครับผม มาคุยไฟนงไฟแนนซ์หรือจัดสดนะครับ มาคุยนะครับ มาเสนอกันนะครับผมว่าลูกค้าอยากได้อะไรนะครับ อยากออกรถคันไหน ถ้าออกรถคันนี้นะครับผม ก็ได้เหมือนกันนะครับโทรมาเลยนะครับผม ผมยินดีให้คำปรึกษานะครับ ผมออกรถได้ทุกอาชีพด้วยนะครับ ไม่ว่าจะต่างจังหวัดนะครับ หรือว่าจะเป็น อ่าทุกอาชีพนะครับ ผมรับสดก็ได้นะครับ ออกรถได้เหมือนกันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ผมภายในนะครับ ตัวหัวน็อตต่างๆ ที่ผมถ่ายให้ดูเมื่อสักครู่นะครับ สภาพดีสภาพสวยนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูต่อนะครับ ผมตัว ยางอันนี้เดี๋ยวเปลี่ยนให้นะครับ ผมติดฟิล์มเปลี่ยนยางอ่ะบอกไปเลยดีกว่าครับคลิปนี้เดี๋ยวแถมน้ำมันให้ สองพัน บาทนะครับ ดูตัววีโก้แชมป์คันนี้แถมน้ำมัน สองพัน บาทนะครับ เปลี่ยนยางปีใหม่ให้ ติดฟิล์มให้ แถมน้ำมันให้โอ้โหล้างขัดเคลือบสีสปาเบาะให้แบบพร้อมพร้อมขับนะครับผมคันนี้ อ่ะเดี๋ยวเปิดฝากระโปรงดูห้องเครื่องสักนิดนึงนะครับ เดี๋ยวไปดูฝากระโปรงกันเลย อันนี้ผมจะไม่ตัดต่อนะครับผมก็คือจะถ่ายเรียวๆลงเลยนะครับผมผิดพลาดตรงไหนก็ผมขออภัยล่วงหน้าด้วยนะครับผม อาจจะพูดผิดพูดถูกนะผมขออภัยด้วย ไว้ล่วงหน้านะครับผม อ่ะเดี๋ยวผม วางมือแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคครับ เอามาดูต่อนะครับผมอ่ะนี่ปั๊มโลโก้โตโยต้านะครับนี่ กระโปรงแท้เดิมแน่นอนนะครับผม แต่อย่างที่ผมบอกนะครับผมอาจจะมีทำสีก็มีทำจริงนะเพราะว่าแกะฝากระโปรงนะครับ กล้องไม่โฟกัสอีกแล้วนะครับ นี่ น็อตโดนแกะนะครับ น็อตฝากระโปรงโดนแกะนะครับผม แกะไปทำสีนะครับผมแต่ว่าไม่มีชนมาอย่างแน่นอนนะไม่ได้ไปซ่อมนะครับมีแค่ทำสีนะครับ อันนี้น็อตก็สภาพเดิมๆนะครับไม่ได้ถอดนะครับตัวตัวนี้ไม่ได้ถอด หัวนี้ไม่ได้ถอดก็คือโคมไฟแท้เดิมนะครับ ไทยโคอิโตะนะครับผมแท้เดิมจริงๆนะครับตัวคานนะครับสภาพสวยๆเลยนะครับปั๊มตัวเลขมาให้นะครับ นี่เม็ดอาร์คเรียงสวยนะหัวน็อตไม่ได้แกะไม่ได้ไขนะครับ สภาพหม้อน้ำนะครับไม่มีรั่วนะครับผมเม็ดอาร์คเรียงสวยเลยนะครับผม นี่ บอกเลยว่าได้ไปคุ้มนะครับ ผ่อนเท่านี้ได้รถขนาดนี้นะ ปีสิบสามนะครับ ไม่ได้เก่าเลยนะครับ สภาพสวยนะครับกำลังดีนะครับผมเครื่อง ดี โฟร์ ดี บอกว่าเลยว่าทน ทนของทนครับ แล้วก็ตัว เอ บี เอส มีให้ อ่า เอ บี เอส มีให้นะครับผม เครื่องด้านในไม่มีแกะ ไม่มีเขม่าไม่มีหลวมเลยนะครับ เครื่องแน่นๆนะครับ ลูกค้ามาลองขับได้เลยนะครับผม ไม่ชอบไม่เป็นไรนะครับผม ผมมีให้เลือกมากมายนะครับ สี่ร้อย กว่าคัน ลูกค้าเข้ามาเลือกมาดูก่อนได้นะครับ ถ้าอยากมีรถเป็นเจ้าของนะครับ เข้ามาดูนะครับผม เรื่องของทงของแถมนะครับ เดี๋ยวมาคุยกันนะครับผม ไฟนงไฟแนนซ์นะครับ ให้คำปรึกษาตลอดนะครับ ออกรถได้ทุกอาชีพ เช่นเคยนะครับ ผ่อนคันนี้อ่ะเดี๋ยวบอกราคาอีกรอบนะครับ คันนี้ อ่า ราคาแค่ สามเก้าห้า นะครับ ก็ผ่อน หกพัน ไปปลายนะครับผม หกพัน กลางๆ ถึง หกพัน ไปปลายนะครับ ฟรีดาวน์ได้นะครับผม แล้วก็คันนี้เป็นปี สิบหก มาอยู่ประมาณ แสนหก นะครับ ก็ถือว่าวิ่งน้อยเลยนะครับผม เอ้ย แสนหกหรือแสนอะไรไปดูอีกทีนะ อ่ะ แสนหกกินแบบแสนหก หนึ่งแสนหกหมื่นสี่พันกว่าโลนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะรีวิวรถรุ่นกระบะรุ่นไหนก็ห้ามพลาดเลยนะครับผม เดี๋ยวคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ